ช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชาแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมรายการนี้นี่ทุนสูงนะไปเที่ยวทั่วเลย
วันนี้ ได้ครับ เฮ้ยนี่ถอดสูทเหรอคุณ
เมื่อวานไปทะเล
อ่า
วันนี้อยู่น้ำตก
อ่า
น้ำตกหนาวต้องใส่สูทที
เหรอ เหรอเออ
แล้วภาพเมื่อวานนี้เป็นทะเลนะแต่ภาพ5 ปีแล้วมา
เออ อ่ะ
เอาวันนี้อยู่น้ำตก
อืม
โอ้โหทุนหนา
ทุนหนาไปทุกที่ทั่วโลกด้วยไม่ใช่ทั่วไทยนะทั่วโลก
นะ ไปทุกที่ ยอดเลย
อืม
มาล่ะ
เรื่องสถาบันตอนนี้ก็มีเรื่องข่าวของสถาบันสอนภาษา ไฟไหม้
อ๋อ
นี่นี่ด้วย
เขาชื่อสถาบันอะไรนะอัวใช่ไหมอัว
AUA โหเขาบอกว่าแต่โชคดีนะที่เป็นตึกร้างที่เขากำลังจะแบบปรับปรุงก่อสร้างยังไม่มีนักเรียนนะที่เข้าไปเรียนนะ
แล้วเขาดับได้ไหม
ก็น่าจะได้ควบคุมได้อยู่ครับ แต่ว่าก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่ามันจะมีช่างเขาใช้ท่อแก๊สไปตัดพวกท่อแอร์อะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าใช่สาเหตุนั้นหรือเปล่าตอนนี้เขากำลังรอสาเหตุ
อ้าวก็ ท่อแก๊สเขาจะซ่อมไหมเนี่ยครับที่พม่า
โอ้ยมีอีกนานนั่น5 เมษานู่น
อ้าวเหรออ้าวเหรอ
<laughs> คนละท่อแล้วล่ะคนละท่อแล้วล่ะ
มีน้องเนี่ยเขาสงสัยว่าเนี่ยขนาดพม่าซ่อมท่อแก๊สเนี่ย
อืม
เรายังต้องดับไฟดับ
มีบัตรกันทั้งประเทศเลยใช่ไหม
ทั้งประเทศวันหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่ามีใครยิงขีปนาวุธไปที่ท่อแก๊สจะเป็นไง
ไม่หรอกสมมติวันหนึ่งถ้าเผื่อที่พม่าเขาต้องการระงับการเขาเรียกอะไรกันเชื้อเพลิงเขาไว้ใช้ประเทศเขา แล้วประเทศไทยเราไม่แย่ไปเลย
โอ้ยมันไม่กันหรอกมันเยอะ
เหรอ มีเยอะเลยเหรอ
แต่คำถามคือถ้าเกิดพม่ามันโดนขีปนาวุธจะทำยังไง
อ่า
ตุ้มเงี้ยอ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ก็จุดเทียนดิ <laughs> จุดเทียนดิครับ
<laughs> อ้าวถอดสูตร กรุณาถอดสูตร
อ่ะถอดแล้วครับน่าถอดนะ
ไม่
<laughs>
<laughs> เพราะอุปกรณ์ broadcasting มันต้องอุณหภูมิเย็นๆ
อ่า
ร้อนไม่ได้เดี๋ยวกล้องพัง
กองพัง
นี่ถอดสูตรแล้วเห็นไหม
อืม
พี่ก็ถอดไทด้วยสินะ
เดินเป็นอเมริกดอนเลยนะที่แบบกู้ชาติกู้โลกอ่ะ
แล้วก็แล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวเลยฮะ <laughs> แล้วนี่พับแขนสั้นไปเลยเนี่ยคนใส่ไทอ่ะพับแขนสั้นไป
อืม
นะครับหมดเรื่องหมดราวไม่ต้องใส่ไทก็ใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดาจะให้ไม่ร้อนมันต่างจากใส่สูทยังไงเนี่ย
อืม
ร้อนอยู่ดีนะฮะ5 เมษายนนี้ แล้วทำไมต้องกรุงเทพกับภาคใต้
อืมเนี่ย
น่าสงสัยนะ
อืม
ทำไมต้องกรุงเทพกับภาคใต้เอ๊ะแล้วจังหวัดอื่นไม่โดนอ่ะ
เออทางเหนือเหนือ
เรื่องนี้เมาส์ก็ได้นะครับคุณผู้ชมอยากแสดงความคิดเห็น
ครับ
เรื่องพลังงานของประเทศนี้เนี่ย
อืม
นะ ว่าจะใช้น้ำมันอะไรเนี่ยน้ำมันเตาดีเซลมาแก้ขัด
ซ่อมทันไหมน้ำมันเตาเทือสมมติก็จะ เล่าไอ้ลงซ่อมลงกลั่นน้ำมันอะไรของเขาอ่ะ จะ renovate
โถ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 นะครับเตรียมจัดรณรงค์ทั่วประเทศ
ครับ
แนะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินต้นถูกกว่าไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติเอาแหละเอาแหละเอาแหละแล้วใครจังหวัดไหนเขาจะให้สร้างอ่ะ
ครับ อืม
<laughs> จะไปที่ไหนจังหวัดไหนเขา
คุณ ไม่เอา
ก็เบือนหน้าหนีถูกไหมล่ะแค่ไอ้ที่เก็บถ่านหินน่ะบอกว่าน่านะเราจะเก็บเป็นอากาศปิดโรงงานเราเอาถ่านหินมานะขนมาอินโดเก็บเป็นอากาศปิด
อืม ครับ อืม
คนที่อยู่แถวๆนั้นก็ประท้วงกันทุกทีแหละ
อืม
ทีนี้ต้อง คิดดูแล้วกันครับแล้วตอนนี้นะประเทศนี้เขากำลังจัดผังเมืองอยู่นะ เหมือนว่าทุกจังหวัดเลยในประเทศไทยเดี๋ยวนี้เขากำลังจัดวางผังเมือง
อืม
ยังจัดไม่เสร็จเลยคุณผู้ชมฮะ
อืม
ไอ้เขตนั้นก็มาเขตนี้บอกว่าจังหวัดนี้ควรจะมีเขตอุตสาหกรรมพื้นที่สีเขียวแล้วทุกวันนี้ยังตอนนี้ยังทะเลาะกันอยู่อ่ะ
อ่า อ่ายังหาที่ลงไม่ได้จัดุผังไม่ได้
อีล งตุงนางอะครับจังหวัดขนาดจังหวัดเล็กๆอะแล้วกทมจะจัดยังไง
อืม
นะฮะ
พื้นที่เต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่อง
นะแล้ว ออกนโยบาย300 บาทรักษาทุกโรคใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
300 บาททั่วไทยให้ค่าแรงเท่ากันหมดแต่
อ่า
ประเทศ ตอนนี้เนี่ยแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนี่
ครับ
ไม่ได้มีอุตสาหกรรม เกษตรกรรมเหมือนกันคือไอ้นโยบายนี้ตอนนั้นผมจำได้ผมเคยบอกเองแหละถ้าอยากให้ค่าแรงทุกจังหวัดเท่ากันแต่คุณต้องจัดการ
อืม
อะไร จัดการผังเมืองแต่ละจังหวัดแล้วตรงไหนมีนิคมอุตสาหกรรมใช่ไหมสมมติมีจังหวัดแรกที่มีนิคมอุตสาหกรรมเยอะไอ้รอบๆก็เป็นเมืองลูกหลวงไม่ได้แล้วไอ้ค่าแรงที่มีเป็นที่เป็นจังหวัดที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมอ่ะก็ต้องแพงกว่า
อืม อืม อืม
ใช่ไหมเพราะก็ชักจูงให้คนไปทำงานที่นั่น
อืม อ่า
จะได้ออกจากกรุงเทพกันเยอะๆนั่นแหละแต่ตอนนี้เป็นงานละเล่น300
จะได้ระบายออกไปไม่แน่นั้นหนาแน่น
บาททั่วไทย
สนุก
แล้ว SME เรียบร้อยนะฮะเนี่ยมีผลกระทบ
อ่า ครับ
ก็เวลาถามมาโพลว่านโยบายรัฐบาลคุณจำได้มีอะไร300 บาท
อืม
<laughs> อยู่เรื่องเดียว
<laughs> เออนะ
นะครับ
แล้วก็เรื่องรถคันแรกอีกอันนึงอย่าเพิ่งเลยนะ
แต่ รถคันแรกให้ แต่สองคนนี้กำลังบี้กันอยู่
ครับ
นะฮะเข้ามาเรื่องผู้ว่ากทมเลี้ยวมันจนได้นะเนี่ยรายการนี้นะ
อืม
ไอ้เบอร์16เนี่ยตอนนี้กำลังเล่นเรื่องนี้
เรื่องอะไร
คุณคุยกับผมเมื่อกี้ใช่ไหมทำแล้วแล้วจะทำต่อเนี่ย
อ่า
อันนี้ผมมองในรูปการว่าเนี่ยคุณ ไหนๆโพลแพ้กระจายใช่ไหมพรรคประชาธิปัตย์น่ะนั่งดูอยู่เนี่ยเอาวันนี้ไปตีเยอะๆฮะ
อืม อืม
ตีลงสื่อตีอะไรก็ได้ แบบ
ความต่อเนื่องของงาน
เราทำแล้วไงแล้วจะทำต่ออ่ะคุณทำอะไรไปบ้างแล้วจะทำต่ออะไรเพราะมันจับต้องได้ไงแล้วมันชัดเจนไง
อืม ครับ อืม แล้วเห็นด้วยว่าที่ทำไปแล้วมันมีอะไรจะทำต่อไปมีอะไร
อย่างเช่นสร้าง พื้นที่สีเขียวมา 5,000 กว่าไร่แล้วจะทำสวนสาธารณะเพิ่มเท่าไหร่
อืม
สร้างอุโมงค์มาเท่าไหร่อะไรเงี้ยน่ะคือสิ่งที่ทำแล้วเราจะทำต่อ
ครับ อืม
แล้ววันเมื่อกี้ขับรถมาแล้วก็ไม่สามารถถ่ายรูปให้คุณผู้ชมดูคือ นี่ผมก็กำลังจะหาภาพอันนั้นนะฮะเขาเอาสติกเกอร์ไปปิดตรงปากคุณสุขุมพันธ์น่ะ
อืม
แล้วเขียนว่ามึงอย่าดูถูกกูก็เลยสงสัยว่าตกลงไม่ทีมงานประชาธิปัตย์เป็นคนไปติดเองหรือเปล่า
เออ เออ
เฮียนบนึกออกไหมทีมงานประชาธิปัตย์จะไปติดเองเหรอ
อืมใช่
มึงดูถูกกูชิบหายอย่างเงี้ย
เป็น สติกเกอร์ที่ปริ้นออกมาเหรอ
เป็นสติกเกอร์สีฟ้าด้วยติดตรงปากเงี้ย
เหรอ อืม
เพราะงั้นแบบต้องทันกันนะฮะต้องไปดูไงถ้าประชาธิปัตย์ติดเองอันนี้ก็แบบแต่ถ้าคุณไม่ได้ติดคุณต้องรีบไปแกะนะนั่นแปลว่าคุณถูกแกล้งแล้วนะใช่ไหมเพราะคนที่เขาขับรถผ่านว่าไอ้ยังไง
อ่า อืม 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 ฮะ ทำไมสนับสนุนในการอะไรอย่างนี้เหรอ
การพูดกูอะ
เออ
<laughs> หรืออะไรเงี้ยหรือจะบิ้วให้เกิดอารมณ์ร่วมอะไรก็ว่ากันไปต้องไปติดตามดูเหมือนกันเพราะ
เออ เออ
เดี๋ยวหารูปไม่เจอ
ครับ
ขับรถผ่านมาแล้วมันก็สงสัยไงว่าเอ๊ะ
อืม
เขา
ใครทำกันนะทำเองหรือว่าคนอื่นทำ
ใครทำกันทำตัวเองหรือว่าถูกแกล้ง
อืม
เพราะว่าไอ้ตอนนี้เรื่องแกล้งนี่มันเยอะไง
เยอะเยอะเพราะว่าแถวบ้านถ้าผ่านไปก็
นะครับ
ของคุณสุขแล้วของหม่อมสุขุมพันธ์นั่นก็โดนกรีดตรงแถวหน้าแหละตรงปากนั่นน่ะ
นั่นนะคุณพงษ์พัฒน์ก็มีเขียนคิ้วเขียนคิ้ว
พัง มีใช่ไหม เขียนคิ้วอ๋อนั่นไม่กรีดแต่เขียนเพิ่มเติมเพิ่มเติม
เขียนคิ้วเขียนคิ้วให้เขียนคิ้วให้อะไรเงี้ยนะครับเรื่องผู้ว่ากทมแล้วเห็นบอกว่า7
<laughs>
วันหลังจากนี้ครับวันนี้มันวันที่เท่าไหร่เนี่ย21แล้วใช่ไหมฮะใกล้แล้วนี่เขาจะไม่มีดีเบตกันแล้วนะ
อืม 21 ครับแล้วก็เรื่องโพลก็จะหยุด
ใช่
อืม
แล้วโพลนี่ ข่าวสด เขาบอกให้เลยนะทิ้งห่าง
อ่า
200,000 เลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นดิโพลเพื่อไทยจูดี้ชนะทิ้ง 200,000 สวนดุสิตนะครับสวนดุสิต
สวนดุสิต
นะครับไม่ใช่สวนสัตว์ดุสิตนะฮะต้องเรียนให้ทราบบางทีผมอ่านตรงแล้วนะฮะอย่าหาผมอ่านตก
<laughs> อืม
สวนดุสิตชี้นำห่าง
ถ้าเผื่อสวนสัตว์เขาจะเรียกเขาดิน
ชื่อมหาวิทยาลัยนะฮะได้สวนสัตว์ดุสิตนั่นเขาดิน
เขาเรียกเขาดิน
อันนั้นนะไม่มีสมองจริงสวนสัตว์ดุสิตเขาเป็นสัตว์ใช่ไหมฮะอันนี้สวนดุสิตเขามีสมองอยู่เขาก็เลยทำยังไงเนี่ยทิ้ง
<laughs> อ่า
200,000
ครับทิ้งตัง200,000ไม่ใช่
นี่ที่นิด้าว่าไงมีของนิด้าไหม
คะแนนห่างกัน นี่ด้าเดี๋ยวนะ
นิด้า 1% น่ะ
1%นิดเดียวนะบอกโค้งสุดท้ายอาจจะมีแซงได้
นะครับแล้วก็บางอัน บอกว่า
อืม
ของอะไรนะสวนไม่ใช่สวนบ้านสมเด็จหรือไงเนี่ยบ้านสมเด็จก็
<laughs>
1% เหมือนกัน
ครับ
เนี่ยครับลุ้นระทึกกลุ่มที่
อืม
อาจเปลี่ยนใจเลือกจูดี้กับคุณชายห่างกันไม่ถึง1จุด
หนึ่งจุดนิดเดียวไม่เยอะ
มันเป็นการเลือกตั้งที่ ลุ้นมากๆนะครั้งนี้เพราะมันดูไม่ออกจริงครับคุณผู้ชมฮะเมื่อก่อนโพลมันยังไม่โดนตีโจมตีขนาดนี้ไง
อืม ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วโพลมันเป็นโพลอ่ะเป็นนักวิชาการในความรู้สึกของเราอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยคนที่เป็นที่ทำเอกชนและเป็นเอกชนหน่วยงานเอกชนอะไรเงี้ยบางบริษัทเปิดโพลมาอยากจะทำโพลทั้งประเทศทำอะไรเนี้ยคุณไม่มีทางได้รับความเชื่อถือหรอกเพราะคุณเป็นเอกชน
อืม อืม
ใช่ไหมครับแต่ขนาดนักวิชาการความเชื่อถือคุณยังล่มขนาดนี้แล้วมันจะไปเชื่อถือใครได้ไหม
อืม อืม
แล้วโพลสำหรับฝรั่งเขานี่มันคืออะไรที่ศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่าเขาจะได้
ใช่
คนผู้สมัครทั้งสองฝ่ายทีมงานเขาจะได้ เตรียมการต่อสู้พอรู้ว่าโพลมีปัญหาโพลแพ้อย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยดูดิ
ครับ อืม
นะครับโพลมันสับสน
เอียงกระเท่เล่
ไปหมดนะอลหม่านสุดๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันลุ้นน่าดูชมเลยแหละ
ครับ
นะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อืม
คุยเรื่องโพลทุกวัน
อืม
<laughs> ลุ้นกันทุกวัน นะครับ มีนี่อีกฮะจับตาจุดเปลี่ยนผู้ว่ากทม ความเสี่ยงที่ทำให้แชมป์เก่า เสียตำแหน่ง
เขาว่าไงล่ะ
แชมป์เก่าจะเสียตำแหน่งไหมนี่ของไทยรัฐนะครับไทยรัฐไทยรัฐไทยรัฐ
อืม นะฮะ
นะฮะนี่ <coughs> เดี๋ยวดูที่ว่า
แชมป์เก่าเสียตำแหน่ง
คุณพงศพัฒน์นำตลอด
ครับ
เนี่ยแชมป์เก่าจะเสียตำแหน่งหรือไม่ นะครับมันสำคัญตรงนี้แหละ
อืม
อ่ะไม่ว่ากันเรื่องผู้ว่ากทมว่าไปแล้ว
อ่ะ ครับ อืม
ต่อไปมีเรื่องอะไรอีก
มีเรื่องอะไร เรื่องของ ความน่าของประเทศไทยแล้วว่าคน ไปข่มขืนฝรั่งอีกแล้วอะที่นครอ่ะ
อ๋อเมื่อวานนี้
อืมดูหน้าเขาหน่อย
ไม่ข่าวมันต่อเนื่องมาจากเมื่อวานคือตอนแรกเลยเมื่อวานซืนเนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหมเรานำเสนอก่อน
อืม
ว่าเรานำเสนอทีหลังเพราะมันมาเช้าข่าวนี้มันมาคือเสร็จแล้วเราก็นำเสนอเพราะตอนเช้าก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่แหม่มเนี่ยไป
แต่ตอน อืมมาเช้าอ่ะ ครับ อาจสมยอมเอง
ไม่ใช่สมยอมแหม่มเนี่ย
หรือเปล่า
ไปกูข่าวแล้วมีป้าคนนึงอยู่แหม่มนอนอยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วป้าคนหนึ่งก็บอกเห็นแหม่มมาร้องไห้อย่างเดียวอะไรเงี้ยคิดว่าไม่ได้ถูกข่มขืนจริงตอนเช้าก็เสนอพอตอนกลางวันเนี่ยจับคนได้
อ่า อืม อ่า
ก็คือเชื่อมโยงมาถึงในหนังสือพิมพ์เนี่ยนี่ก็คุยไปแล้วคือว่าเขาจับได้แล้วแต่ตอนนี้คือวิเคราะห์ว่าหลายฉบับลงเหมือนกันหมดนั่นแปลว่าจับได้จริงไงแล้วข่มขืนจริง
ไอ้ตัวนี้เออ อ่า จับได้จริง อืม
นะครับเมื่อวานก็คุยกันว่าบางทีแบบเอ้ยเกิดมีฝรั่งมาร้องไห้หน้าบ้านเราอ่ะ
อืม
ออกไปถามเขาหน่อยว่าเขา
เออว่าเขาเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
บางทีไม่ใช่บ้านของเขาอะไรเงี้ยเขาไม่รู้ไม่มีทางออกไม่มีทางไปจะไปยังไหน
ไม่ใช่แบบว่าแบบไปนั่ง บอกว่าคือกลัวเสียชื่อเมืองนคร
อืม
นะฮะกลัวเสียชื่อภาพลักษณ์ประเทศแล้วก็ไปบอกว่าเขาไม่ได้ถูกข่มขืนจริง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ไงเมื่อวานผมก็บอกแล้วประเทศนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วข
อืม อืม
ี่จักรยานยังถูกรถชน
อืม
เมื่อเราขี่จักรยานถูกรถชนไหมแหม่มเดินภูเก็ตยังถูกจี้แล้วถูกแทงไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อ่า อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนผิดต้องยอมรับผิดต้องเอามานะครับนี่ดิอันนี้ดิ
ครับ อันไหนนะ
มิเตอร์
อ๋อมิเตอร์
ยังขโมยครับคุณผู้ชม
เนี่ยมิเตอร์หน้าบ้าน
มิเตอร์วัดน้ำมันยังขโมย
มันน่าขโมยมันน่าเพราะว่าเป็นทองเหลืองไงราคามันสูงไง
อ๋อเป็นทองเหลืองนะฮะอ๋อมันไม่ได้เป็นทองแรงเหรอ
ตัวเรือนเขาอะ
มันเป็นทองเหลือง
ตัวเรือนเขาอะตัวเรือน
โอ้โหดูดิครับ
เยอะนะบอก รวมๆแล้วล้านกว่าเลยนะ
นี่มันแข่งอะไรกันอยู่ป่ะครับเรียลิตี้ป่ะฮะเนี่ย
มิเตอร์
ขโมยมิเตอร์ หรือว่าจะเอาไปมั่นสาวอ่ะเนี่ย นี่ขโมยมา โอ้โห กี่ปีแล้ววะเนี่ยเยอะขนาดเนี้ย
ล้านกว่าบาทนะ
ฮะล้านกว่าบาทเลยเหรอมิเตอร์น้ำเนี่ยนะ
จริงรวมมูลค่าแล้วอ่ะรวมมูลค่าแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ โอ้
แล้วไม่ขายเท่าไหร่ตกกิโลเลยไม่กี่สิบอ่ะ
570ตัว อุปกรณ์มันมีแค่จักรยานยนต์กับประแจเลื่อน
แค่นั้นครับประแจคอม้าเพื่อขันพวกงานสปา
แต่ประแจคอม้านะไม่ใช่ประแจคอแมว
อ่า
ถ้าท่านใดอยากจะลิอาจเป็นขโมยอย่าไปใช้ประแจผิดนะครับเขาคอม้านะไปใช้ประแจคอแมวนี่ไม่ได้มีไหมประแจคอแมว
อ่า ครับ นี่มีของคุณไง <laughs> คุณพูดไปได้ก็มีอ่ะ <laughs> คุณพูดไปแล้วน่าจะมีอ่ะ
กิโลละ 140
เอา 140ไม่
โอ้
เนี่ยราคามันสูงไง
แล้วมันไม่คิดถึง บ้านที่เขาโดนขโมยบ้าง
อืม
ใช่ไหมแล้วเขาเอาน้ำที่ไหนอาบ
ไม่เขาว่าบอกเออดีว่าไม่เสียค่ามิเตอร์จดไม่ถูก
ใช่ไหม
<laughs> เออ
เขาจะเอาน้ำที่ไหนอาบแล้ววันที่5 เมษายนเขาจะเอาไฟที่ไหนใช้เอาเกี่ยวไหมวะเนี่ย
อืม เออนะ
ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติเหมือนกัน
อะไรอ่ะดูแลกระทรวงยังไงให้ชาวบ้านมีข่าวมาว่าเนี่ย5
อืม ครับ
เมษายนไฟไม่มีใช้
อืม
ไฟดับ
แค่กรุงเทพกับภาคใต้นะแล้วก็มีเรื่องอะไรเด็กเด็กที่โดนน้ำร้อนลวกนี่โรงพยาบาลรามาเขาก็รับรักษาให้แล้วเนาะ
แล้วจับได้ยังสองผัวเมียน่ะ
น่าจะยังนะครับ
โอ้นะครับ แล้วคุณผู้ชมอยู่ชมรายการอยู่บ้านก็ไม่ต้องใส่สูทนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแบบไม่ใช่นะนั่งโอ้ยไม่ได้คุณจิมมี่คุณโน้ตใส่สูทแล้วไม่ได้เราดูรายการนี้ <laughs> เราเหมือนกับเป็นผู้ร่วมสนทนาไง
อยากใส่ก็ใส่ใช่ครับ
ขอใส่สูทมั้ยถอดสูทแล้ว แก้ผ้าโตผมก็ไม่เห็น
เราไม่บอกเขาเขาคงถอดตั้งนานแล้วล่ะถอดเผื่อถอดเสื้อด้วย ร้อนตับระเบิด
คุณชูวิทย์ว่ายังไงฉุนกทมปลดป้ายคอร์รัปชันสร้างโรงพัก
อ่า
ฉุนนะฮะ
ฉุน
ฉุนนี่ก็เป็นอาการที่เกิดจากการโกรธ
อืม
หรือกินพริกไทยมาก
อืม
นี่ชูวิทย์ฉุนกทมปลดป้ายคอร์รัปชันสร้างโรงพัก
ครับ
เนี่ย อย่าปล่อยให้คอร์รัปชัน แกก็ไม่ได้ว่าใครนะบอกอย่าปล่อยคอร์รัปชันลอยนวลแกว่าคอร์รัปชันน่ะ
อืม ก็เป็นเรื่องปกติ
เห็นไหม
ที่เขาจะมารณรงค์ว่าเออ
แกว่าอีคออีรับอีชั่นอีลอยอีนวล แกว่า5คนนี้ถูกไหมอย่าปล่อยให้อีคออีรับอีชั่นอีลอยแล้วก็อีนวล
เออ อ่า
ออกมา
อืม
เนี่ยแหละโครงการลดโรงพัก396แห่งทั่วประเทศ
เดี๋ยวก็
5,848 ล้านบาท
นี่ผมก็กำลังรอดูว่าเขาจะมาล็อตใหม่เนี่ยป้ายเขาจะเป็นอะไร
เขาจะมีรถใหม่ด้วยเหรอ
มีเขามาเขามีแบบออกมาเป็นระลอกระลอก
อ๋อ
เดี๋ยวดูว่าเขาจะเล่นอะไรกัน
รถใหม่นี่ก็คืออย่าปล่อยให้กทมลอยนวล <laughs> ปลดป้ายกู <laughs> กูไม่ยอมปลดป้ายกูทำไม
เออ รอรอดู
เนี่ยมีแบนเนอร์อีก 2,000 ป้ายนะฮะเข็มกัด 100,000 อันน่ะ
รอดู เออ
โอ้รวมทั้งเสื้อยืดสติ๊กเกอร์แจกให้ประชาชนนักการเมืองเพื่อร่วมต่อสู้หยุดการคอร์รัปชันให้ได้
ครับ อ่า
เอาละครับคุณผู้ชมครับไอ้เรื่องการรณรงค์เนี่ยนะฮะถึงแม้มันจะไม่ได้ผลในทันทีแต่ดีกว่าไม่ทำอะไร
ครับ
ผมเป็นคนชอบเรื่องนี้จะเป็นรณรงค์ดับไฟในเวลาที่ใช้ไฟในเวลาจำเป็นดับไฟในเวลาที่ไม่จำเป็น
อืม อืม อืม
รณรงค์การทิ้งขยะเหมือนก่อนมีตาวิเศษใช่ไหม
ค่ะ
รณรงค์ครับทุกอย่างทำนะครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
เริ่มที่บ้านด้วยซ้ำ
ครับ
มันคือเรื่องเขาเรียกว่าระเบียบวินัยแบบง่ายๆ
อืม
คือขอความรณรงค์คือขอความร่วมมืออย่างในบ้านเราใช่ไหม ลูกเปิดวิทยุเสียงดังลูกกินข้าวไม่เป็นเวลาเนี้ยขอความร่วมมือแล้วรณรงค์ก่อนที่จะบังคับ
อืม อืม
ขอความร่วมมือพอเขาทำก็โอเคใช่ไหมแต่ถ้าเขาไม่ทำค่อยบังคับ
อืม
ประเทศชาติก็เหมือนกันครับ รณรงค์ให้ทำในสิ่งดีๆกันนะครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
รณรงค์อย่าขี้โกง นะครับ
ครับ
รณรงค์อย่าเลือกคนไม่ดีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเริ่มตรงนี้ฮะไม่เริ่มแล้วมันจะไป
อืม อ่า
รอดได้ยังไงใช่ไหม
แล้วผมชอบนี้นะไอโครงการโตไปไม่โกงอ่ะขอให้มีไปเรื่อยๆนะ
ครับ โตไปไม่โกงใช่ไหมฮะ
อืม
เนี่ยเด็กมันรู้เรื่องไหม
น่าจะรู้นะ น่าจะรู้อ่ะเขาน่าจะเข้าไปสถานศึกษามั่งละ
นะครับนั่นแหละยังไงก็ตามนะฮะคือทำเถอะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะทำในเรื่องพวกนี้นะฮะ
ครับ
ประเทศของเรานายกสั่งหลีแอร์ นะครับ
อืม
สั่งถอดสูทไปดูที่ไซบีเรียครับหมู่บ้าน อุณหภูมิติดลบ67องศาครับพี่นพโอ้โห
ครับ
หนาวสุดขั้ว
ฮะ
หมู่บ้านในไซบีเรียอุณหภูมิติดลบถึง67องศาครับ
อืม
โหผมอยู่ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มันหนาวเพลินนะดิ
อ๋อ นึกว่าเขาประเทศเขาไม่ให้อยู่
ผมขี้หนาวอ่ะ นั่นผมยังไม่ทำวีซ่าไง <laughs> รัสเซีย
<laughs>
ดูดิอยู่ยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชมดูหิมะเลยฮะ
อืม เขาอยู่ได้นะเขาปรับตัวได้ตามสภาพอากาศบ้านเมืองเขานะ
โอ้โห นี่แต่งงานไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
เอา featuring ยังไงอ่ะ
โอ้ย ไม่ใช่ปัญหาหรอกเรื่องนั้นน่ะ
ต้องเป็นปัญหาเป็นปัญหา
เหรอ
เนี่ย สัตว์เสร็จก็ต้องอึดนะครับเนี่ยดูดิโอ้ดูม้าดิไม่มีใครใส่เสื้อให้
อ่า
วัวเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหพี่กะทิ
อืม
พี่กะทิไม่มีใครใส่เสื้อให้เลย นะครับแก้วน้ำเย็นจนแตกโดนหน้า น้ำมันในรถยนต์เป็นน้ำแข็งทุกอย่างเป็นน้ำแข็งหมดครับ
ครับ
ความจริงมันน่าจะมาเยือนประเทศเราบ้างนะอากาศอย่างนี้นะ
เหรอ
เงินมันแข็งไงทีนี้จ่ายใต้โต๊ะไม่ได้
อืม อืม
ใช่ไหมคอร์รัปชันก็ไม่มีแม่งแข็งหมด
อืม อืม <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเบรกก่อนครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเปิดสายคุยกันครับสักครู่ครับ
เดี๋ยวมาเคลียร์ครับ ครับ